สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนที่สวยเด้อพี่น้องเด้อ มาจากเช้ามาส่งแม่บ้านไปเก็บเห็ดครับ พอดีก็เลยไป มันหลายก็เลยได้มา ไปส่งแล้วก็เลยเอาลูกไปส่งโรงเรียน แต่งตัวกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ออกมาครับ มาก็มาหาเลาะเบิ่ง ผมเคยออกไปแล้วพี่น้อง ไป หาเลาะนำกันครับ ตามพ่อแม่บ้าน พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งนี่เลยครับ หมูโก้ขึ้นอยู่ หัวกะโย หัวกะโย นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่หน้าขาวครับ นี่พี่น้องเอ้ย หมูโก้อยู่ครับ มันก็ขึ้น โอ้ น่ะ เฮ้ย มันฝากโอ้พี่น้องเอ้ย แบบนี้ครับ สุดยอดเลยครับ มันเคยออกพี่น้อง หาลองไปมันร้อนๆ นี่แหละครับ เอาเบิ่งให้มันพออีก แม่บ้าน งอมๆ อยู่ร้อนนี่แหละครับ หม่องนี้มาเอาสุดปีพี่น้อง เอาแล้วลังเทื่อคนออกก่อนครับ จะว่าออกแล้วคนสิมาเลยพี่น้องเอ้ยครับ ก็หาเคลียร์ที่ไหนพี่น้อง ตื่นมาก็มาแกล้งโคกไปแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ไปส่งลูกส่งเต้าโรงเรียนแล้ว ให้แม่บ้านมาก่อน มันเลยกล้วยขวางเหมือนกันเนาะ ง่อยๆ เหมือนครับ เบิ่งกันที่ใดบ่ มาส่งแต่เช้า ส่งแล้วก็ไปแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียน จั่งออกมาหาอีกครับ มาก็มาพ้อเลย เบิ่งในบ้านสิได้บ่ เอานี่ดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่ง อันนี้มันเคยออกกันนะ ก่อนมันได้สี่ห้าอันครับ คุยปลามันเก่า เอา อีกจุ่มหนึ่ง อุ้ย สองอันเลยพี่น้องเอ้ยครับ อุ้ย พ่อเบิ่นบ่ปากบ่ตีของพี่น้อง นี่ครับ หนึ่ง หนึ่งครับ เป็นเคี่ยวไว้ถ่า เป็นได้ครับ ทั้งหลายเป็นแนวเดียวพี่น้อง จะเติมเบิ่งกันครับ หาเลาะมาอีกก่อนครับ เคลียร์เลาะๆ นี่ละ ตรงนี้มันเคยออกแต่ก่อนนี่พี่น้อง เป็นโคกเป็นป่าครับ พอดีก็เห็นมาถางปลูกปอปลูกมันซะแล้ว มันก็เลยแปลนพี่น้อง เมื่อกี้นี่ผู้หนึ่งสองคนบ่กล้าเข้าหรอกครับ ต้องมีหมู่หลายๆ จั่งเข้ามากล้าเข้ามาได้ เพราะมันหกเป็นตาย้านพี่น้อง ปลูกบ่เป็นหน่อยๆ ไรครับ เทียบไปเสียงหมดก็ได้อยื่นเงาซาดพี่น้อง ไปเบิ่งมื้อนี้มันสิออกบ่ ก็ได้ยินอีกดอกหนึ่งครับ มาสวยๆ มื้อนี้เห็นบ่ บ่เฮ็ด สงสัยสิบ่ออกครับ ไป หาไปเรื่อยครับ พ่อมันแห้งปะนะ แต่มันแห้งได้แห้งเห็ด
แห้งเป็นต้นดินคู
พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ สามแหงสี่แหงเลยครับ แหงเห็ดไข่พี่น้อง กำลังเพาะอ้อมไม่ดีนะครับ เห็นบ่อยู่นี่ บ่ ออกหน่อยออกนิดแท้ ไป เราหาไปเลยครับ เอาแล้วคลิปไปพนักงานคนมาพ่อพี่น้อง เลาะไปแล้วครับ ลิดๆ ไปแล้ว เลาะหาไปเลยครับ หาไปเบิ่งเลาะๆ มันเคยออกอีกละ ไปเบิ่งหม่องอีกหม่องหนึ่งครับ หม่องนี้ที่ท่านออกไป รอๆ นี่พี่น้อง ไปเบิ่งหม่องใดมันเคยออกแล้วครับ ก่อนที่เคลียร์ต้องเบิ่งดอกมันขึ้นก่อนครับ ถ้าเห็นดอกมันขึ้นแล้ว เราจั่งเคลียร์หาเอาจูมมันพี่น้อง มีคนมาหาเคลียร์ก่อนมันแล้ว ช่วงมันดอกคักๆ นี่ บ่ต้องถามว่าจะได้จักดอกครับ ถามว่าได้จักตา ให้ว่าซั่นเลยครับ ว่าออกแต่ละหม่องนี่ออกเป็นป่าเลยพี่น้อง เอาตาว่าเลยครับ ซุมื้อนี้ไปถามว่าได้จักดอก ของหั้นได้จักออก มันเกิดไปเท่านั้นพี่น้อง บ่มีจักอันปานนั้นแม่บ้านว่าพุ้น หาเลาะหาเคลียร์เบิ่งครับ ถ้ามันออกมันเห็นง่ายๆ ดอกพี่น้อง ว่าแต่เห็ดไข่ได้อพี่น้องเด้อ เห็ดอื่นก็เอาคือกันครับ พอเห็นที่กินได้เฮาเอาล่ะครับ ถ้ากินบ่ได้เฮาก็บ่เอา ถ้ากินบ่ได้นี่เฮาสิตีถิ่มครับ เดี๋ยวเตรียมตีมันแตก เพราะว่าพี่น้องทางอื่นมา เพิ่นอาจสิบ่รู้จัก เพิ่นก็สิเก็บเอาครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตีมันแตกไว้ ถ้าพี่น้องทางอื่นมาก็มาพ้อดอกมันแตกก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่ามันกินบ่ได้ครับ แต่ถือฮอยตีฮอยหยัง ฮอยเอาเสียมหยังตีมันแตกๆ ไว้นี่ ถือว่ากินบ่ได้พี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยครับ นี่หมู่นี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่กินบ่ได้ครับ ถ้ากินบ่ได้ครับ ที่มีฮอยตีออกสิล่ะครับ ฮอยตีลงไปครับ ฮอยก็ตีลงไปครับ ก็คือกินบ่ได้ เพิ่นจะไว้จั่งซี้พี่น้อง ถ้าเอาพอบ่ต้องเอาเด้อพี่น้องเด้อ มีอีกหลายชนิดที่กินบ่ได้ครับ ไปเลาะหาไปหมู่มันกินได้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ บ่อนเว้าโพดดอก พอแต่จอดรถพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งนี่เนี่ย จังเลยมาออกอยู่กลางทาง ใครตัวรถมาเหยียบมันพี่น้อง สามอันยุ่มกันครับเบิ่งเนี่ย โอ้ เงือดแล้วบัดเนี่ย นี่ <laughs> โอ้ย ออกจังได๋ออกอยู่กลางทาง ใครอยู่กลางทางเนี่ย โอ้ ให้ตัวแม่บ้านบ่มาเหยียบพี่น้อง แฝดสามเลยครับ <laughs> เอาไปเบิ่งนำกันครับอันเนี้ย แม่บ้านกำลังลงมาพอดี กำลังย่างมาครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เอานี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยครับ ได้มาหลายเติบแล้วพี่น้อง หลังจากมาแต่มื้อเช้านี่ครับ มาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ บางหันได้สามอันพี่น้องนี่ครับ สามแฝดเลย แฝดสามครับ เห็ดแดงก็ออกแน่ เห็ดไข่ออกส่วนหลายครับ
ได้แล้ว เริ่มแล้ว
อีกจักหน้อยล่ะพี่น้อง
เห็ดรวมเลยค่ะ
นี่ล่ะหาอยู่หากินไปนี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา สิไปหาเลาะเบิ่งทางปุ้นอีกบ่นะมาเนี่ยพี่น้องครับ ไป เลาะเบิ่งไปครับ มันสิหาเลาะเบิ่งอยู่หม่องไหนมันเคยออกนะพี่น้องครับ หาเบิ่งกันไปครับ นี่คือยังเห็ดตัวนี้กินบ่ได้พี่น้อง จังซี่กินบ่ได้แล้วพี่น้องเด้อ อันนี้กินบ่ได้นี่ เพิ่นเดี๋ยวเสียมเคาะไว้แล้วครับ เคาะไว้บ่ให้คนเอา เพราะว่าคันเอาไปก็สิกินก็สิเบี้ยครับ ออกอยู่นี่ไหมพี่น้องครับ นี่มันสามอันไหม โอ้ย ออกที่นี่ออกอยู่ห่างก็เราเดียวได้ อยู่กลางทางบ่อยากคนเหยียบเลยบ่ เพราะว่าตะกี้มันเป็นแถวนี้มันเป็นป่าเห็ดเก่าครับ คนเลยมาเที่ยวใหม่ซื่อ เอาเลาะหางไปเรื่อยครับ จะพออีกจักหน่อยบ่ จักอันสองอันพอได้ตื้มกันบ่ เอา หาเลาะไปเรื่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง นี่แหละคืออีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินไป ขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังแรงใจครับ ค่ำมาแลงมาก็หาอยู่หากินไว้พี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็มาแกงโคกพี่ละครับ หาเห็ด จักหน่อยก็สิไปหา ฝนตกบ่ลงมา มีน้ำมีหนองก็สิสอนฮวกแน่ ใส่เบ็ดใส่ก้างแน่ อึ่งก็เดี๋ยวนี้อึ่งเข้าไงแล้วครับ พุ้นละปีหน้าจั่งสิออกอีกครับ บรรยากาศกลางโคกกลางป่า ไอ้ตัวนี้เป็นที่แปลกพี่น้อง <laughs> เอา แล้วมื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง มื้อเช้าพ้อใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ